เดี๋ยวมาชมรถไฟ2ขบวนเข้าสถานี Banpong พร้อมกันนะครับ จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณ 37/45 Krungthep Apiwat ไปทาง Su-ngai Kolok และ Padang Besar เข้าสถานี Banpong มาตามเวลาครับ ก่อนเวลาสักประมาณ 2-3 นาทีด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีขบวนรถธรรมดา 262 Suan son pradipath ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ จะเข้าเทียบชั้น 1 37/45 เข้าเทียบชั้น 2ฮะ ได้เลขรถจักรกับเลขขบวนตรงกันนะครับ QSY 5237 ทำด่วนพิเศษทักษิณ 37/45 เข้าสถานี Banpong ชั้น 2 ครับ 22ก็เข้า ชาน 1มาแล้วฮะ45ได้แดวูไปตู้หนึ่งนะฮะ
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถ จินตนาธรรมดาขบวนที่ 262 จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Suan son pradipath ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ สำหรับขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณ ขบวนที่ 37 และ 45 จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี ชุมทางใหญ่ Su-ngai Kolok และ Padang Besar ครับ
เข้าผ่านก่อนกันครับก็ต้องประกาศแบบแมนนวลนะฮะ
สำหรับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 262 ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุก คลองบางตาลโค้งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สำหรับขบวนรถ ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 37 และ 45 นะครับ ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 37 และ 45 โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 37 และ 45 เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยส ที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ได้เวลาแล้ว
เปิดไฟก็เลยต้องไปดูตะวันไป
ใช่แล้วรถเยอะด้วยตอนนี้